สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสู่ผู้สู่คน
ใส่เลยเด้อ
วันนี้ได้เมนูหยังน้อมื้อนี้
มานี่นะอีแม่ว่าสิแกงขาลายลูก อ่อมแกงขาลายให้บังหำแกงขาลายใส่ผักบังหำ
แกงขาลาย
อ่อมขาลายบ่แม่นอ่อมดอกบังหำแกง
เนื้อขาลายครับพ่อแม่พี่น้อง
ขาลายหมูบังหำ
ขาลายหมูติ
เออบ่แม่นเนื้อได้บังหำ
หมูก็มีขาลายเหรอ ฮะ
<laughs> มีหั้นแหล้วน้องบังหำมันก็คือเนื้อหั้นแหละ
อ๋อเก้งน้อยหากะฮู้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขาลายบังหำส่วนขาลายนี่นี่เห็นบ่ลายๆนี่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  ไปต้มเคยปรุงแล้วละฮะ
อันนี้เด้แม่คือ ใบวิซังนี่คือแปลกๆบ่คุ้นตา
อ้าวแสดงว่าบ่ไปเก็บพริกกินจักเทื่อได้นี่กินแต่ในตะกร้าได้นี่
เอ้า
ยอดพริกลุงนะ
อันนี้หาใด
แม่น พริกอ่อนยอดพริก <coughs> ใบอ่อนๆนะบังหำ
ก็ว่าอยู่คือคุ้นๆแท้ อะ
เออ
อ๋อใส่ยอดบักพริก
อ๋อใบพริกพริกอ่อนบังหำอันนี้หน่วยอ่อนๆมันน่ะนะ
อันนี้ยอดอันนี้หน่วย
เอ อแม่สิเอามา
โอ้โห
อันนี้
แล้วอันนี้ดิคือเป็นตุ่มเป็นตุ่ม
อันนี้ ดอกผักหวานแม่เห็นมันยาวแม่ละเก็บใส่ซื่อๆดอกผักหวานอันนี้ต้นผักบัวผักหอมลูกผักอีตู้นี่
อ๋อดอกผักหวานครับ ผักอีตู
ยอดพริกนี่ไผเคยแกงเคยอ่อมอยู่บ่น้อ
ยอดพริก
เดี๋ยวเด้อบังหำแม่เอานี่ใส่ก่อนเด้อ
ใส่เป็นหน่วยเลย
แม่นพริกอ่อนสดกินคือผักนี่แหละบังหำมัน ก็ได้มีรสชาติหอมๆแต่บ่เผ็ด
อื
เออพริกอ่อนบังหำก็สดเฮาก็สดกินคือผักคือหยังนี่แหละลูก
ม
เออเดี๋ยวแม่ตำพริกใส่ก่อน
ทั้งใส่หน่วย ทั้งตำพี่น้องนะ
เออ
ป๊า
อัน
ดโถ
ที่เป็นหน่วยนี่คือเป็นผักเด้ลูกบ่แม่นเอาความเผ็ดความหยังเด้
ครับ อืม
เป็นผักเพิ่นแกงผัก พี่น้องเพิ่นเคยกินอยู่บ่แถวบ้านเฮาเคยแกงเด้
นี่สิแกงเป็นน้ำใส
เออแกงน้ำใสบางหำมื้อนี้
แกงบ่ได้ใส่น้ำกระเบือบ่ได้ใส่ยานาง
แม่น
เอาสิเฮ็ดเป็นสูตรน้ำใสพี่น้อง นัวแซ่บคือกันนะครับผม เก้งน้อยรับประกันเลย
แซ่บบางหำแต่ต้องเฮาต้องแกงใส่แบบส่วนเนื้อ บ่ต้องติดมันนะบางหำบ่ต้องมัน
ครับ
เป็นพวกขาลายพวกเนื้อ
มา
พริกแหลกแล้ว
โขลกเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปครับ
ใส่เลยลูกใส่เลย
อื้อฮือ ทั้งหอมทั้งฉุน
ครบหมด ลูกอีสาน 100% เลยเนาะลูก
แม่น ปรุงก็คือเก่าครับ ง่ายๆ
แม่นบักหล่า ใส่แค่ปลาแดก ใส่เกลือ
บ่ได้หลายอิหยังนะครับ สูตรปรุงเฮา ทั้งแกง ทั้งหมก ทั้งอิหยังเนาะแม่เนาะ
แม่นบักหำ
นอกจากเมนูแบบตามอาหารตามซอกตามสั่งก็สิปรุงหลายแน่เนาะนี่หั้นนะ
หมายถึงโซนบ้านอันเก้งน้อย บ้านแม่เก้งน้อยเด้อจ้ะนี่ โซนคำสะอี ก็จะเฮ็ดกินกันแบบนี้
ง่ายๆ ครับพี่น้อง
ใครเคยกินอยู่บ่เนาะ พี่น้องเคยกินอยู่บ่
ไผเบิ่งเพลินๆ ก็สิว่า ป๊าด ตัวหมากพริก
ใบพริกได้ลูก
อ่ะ
ยอดพริกอ่อน
ยอดพริกอ่อนครับ ใส่ลงไป
<laughs> พร้อมดอก บ่แม่นใบผักกำพูได้ลูก
ยอดล้วนๆ
เออ
คน เป็นแนวใดเนาะ รสชาติยอดหมากพริกอ่อน
โอ้ แซ่บเด้อ บักหำ
บ่
เออ แซ่บลูก
บ่ได้ขิว บ่ได้หยังเลยบ่
บ่ บักหำสิบ่มีรสขิว รสฝาดเฝื่อนนี่หยังได
อ๋อ
แซ่บ
คือยอดผักทั่วไปเฮานี่แหละเนาะ
แม่นบักหำ ตามด้วยต้นหอม ผักอีตู่ บักหำ
ดอกผักหวาน เดี๋ยวเก้งน้อยถ่ายให้เบิ่งครับ ดอกผักหวาน
เป็นยาวก่อนบักหำ
คาต้นเลย
อีกสักสองสามมื้อก็ยาวดอกลูก เอ๊ะ ออกมา
ได้แล้วได้พี่น้องเอ้ย ได้แล้วได้ครับ
มันแกงง่ายเด้อลูก เพราะว่าเราต้มหมูไว้แล้วเด้ เนี่ย สุกแล้ว
เนื้อขาลายหมู
ขาลาย ส่วนขาลาย
ขาลายหมู
แต่บ่ซิมดอกลูก พอดีอยู่ดอก
โอ้ ผ่าน แม่ผ่านเลย
กินบ่ลูก
เนาะ โอ้
โอ้ย เหลือไว้ให้อ้ายกินอยู่บ่น้อ เก้งน้อยเนี่ย
ได้ยินมาแว่วๆ ว่าอ้ายได้เมนูแล้ว
แม่นบ่
เก้งน้อยบ่ต้องเหลือก็ได้
โอ้ พี่นะมือหาหมากพริกนะ ป๊าด บ่แม่นแกงใส่พริกเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นพริกอ่อน
พริกอ่อนแทนคือผักนั่นแหละ อ่ะ เสร็จแล้วลูก เรียบร้อย
เตรียมตัวไปเบิ่งเก้งน้อยแซ่บๆ กันต่อครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เก้งน้อยกับคุณแม่ในการเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ